ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาชั่งเกลือหิมาลัย ผสมน้ำเกลือกันนะ ก็จะมาผสมน้ำเกลือล้างโพรงจมูกแบบนี้ ลำดับต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำร้อนละลายเกลือกัน โอเค เขย่าเกลือแบบนี้ จากนั้นเติมน้ำธรรมดาลงไปให้ได้ระดับ จะใช้เกลือฮิมาลายันพิงค์ซอลต์ต่อน้ำ 300 ซีซี แบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ